ใจแรกมีนาเนี่ยแต่ปอใกล้แล้ว
กูแรงมีนาคม
หน้าปอผมนี่คมเพิ่งเจอต่อแต่ปอใกล้นี่ ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีนา
เฮ้ยเลยลงมันโอบาแล้วมัน
เราได้บาได้เจอเรากูบากันเลยกันตุ้นกูแล้ว
แล้วมันเกิดเดือนไรลง
ว่าเดือนไหนล่ะ
เดือนไอ พ้นปลื้นหลางเดือนไอ กูแล่หม้อมาจังมอนพบเคยคือเดือนไอ เดือนไอ อ๋อ
ไอ้ไรเหมือนวัวอยู่เนี่ยนะ
ว่าว่ากูนึกออกแล้ว กูกูนึกออกแล้วนึกออกแล้ว มึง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 เคยเคยอะไรนั่งหลังปลาบูทองไหมหรอ
ใช่
ตึงตึงตึงอีเอ้ยหนังเอกมันมันเกิดเดือนไรอ่ะ
เดือนเจ็ด
ที่ตึงอีไอนี่มันน้องตีเอ้ยใช่ไหม เพราะมันอ่อนวัยเอ้ยสองเดือนหรอ แต่กับเดือนไอนี่เดือนห้านะเพราะว่าอีเอ้ยมันเดือนเจ็ด เพราะอีไอมันอ่อนวัยเอ้ยสองเดือนแต่กับเดือนไอนี่เดือนห้าถูกไหมหรอ ถูกไหมอ่ะ
ให้ไรวะ
ถูกไหมเราเดือนไอนี่เดือนห้านะ
ให้ไร ตำราน้อย
ปลาบูทองนั่น
ปลาบูทองน้อย
ใช่ปลาบูทองในข้าวอยู่ในอ้อยสั่งนั่น ที่ได้กับปลาพ่อยมานี่เห็นก็อ่ะ
ไอ้ดาวประทุก
นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละ ที่ที่ว่าไปขี้ควายในบางราจันนั่นก็อ่ะ
ไอ้คราวเลย
เออมันจะรูปเหลืองเลยอ่ะ
ปินาดงอ่าปลาเดี๋ยวบายชาติกันแม่เว้นไว้จำเลยกูกัน กูกันที่ไต้หม้อนี้ ในทะเลอยู่แต่น้อยอย่างนี้
เล่น้ำล่วง
เห็นเพื่อน
น้องกูเล่นได้เพลงนี่ก็ไปเล่นวาวกูเล่รู้ว่าวาวนี้ขึ้นวาวนี้ลง
ผมชักจิต
ทำจะทำไรหมดเลยอัน เกิดปีมาโรงวันข้านเดือนไอนะ
กับ
คนเกิดปีมาโรงวันข้านเดือนไอไม่ยิ่งกับชายไม่ใจก็ยิ่ง
อืม
ถ้าแรงออกไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
ถูกไหมเนาะ
มันเนี่ย
เรื่องจะตาคนเราไม่แน่นอนคนเวลาดวงดีทำไรดีหมดคนเวลาที่ดังดวงมันดีๆมันขึ้นอยู่กับราศี มันมึงนี่เวลาไปเหี่ยวนี่ตกราศีกุม
พอมันเนี่ยก็ไม่ได้ที่คุ้มกับราศีเปลืออะไรกู นุกก่อน
เล่ตามลักษณะอู้เข่งนะน้องนะ
ห่อแห้ง
อันนั้นนะ
อู้เข่งน้อย
หน้าดำคำเครียดน้องเออมึงราศีไม่ดีเลย ปีนี้มึงเป็นครอนั่น ทำไรหวังตัวน้องเออไม่ได้เพื่อนป้องไรอยู่
ผมนี้
นั่นแหละ ศัตรูของมึงมันเป็นผู้ชายผิวดำแดงหน้าแข็งขึ้นแกลด หอแก๊สเตบุง
ก็หอแก๊สเตบุงไม่อ่อนปอบ รัดดวงบานมึง แหล่หรือเป็นเอ็ดบุง
หน้ามันแหละกูแหล่พิษ
ใช่ไหมต้นต้มรักดอกอะวะ
ดวงชะตาราศีมึงไม่ค่อยดีน้องเออต้องทำเคราะห์ดูแลจะมั่งนะ
ครับ
แต่ไปในกลางค่ำกลางคืนไม่ต้องกลัวเคยทำไรมึงไม่ได้ เพราะมึงนี่มีดีในตัว
ตรงน้อย
ข้างตับอะนะ
มากูตีดองเล่าแต่จริงมาบากู ให้รวยร้อยก้องกัน
นี่ทำไรตามมวยเนี่ยไอ้
ครับ
นี่พ่อแม่ยังอยู่ไหมแล้วเนาะ
ฮะ
ว่าพ่อแม่ยังอยู่เลยไหมเนาะ
พ่อแม่ตายไม่แล้วกับ
กินกำปลาน้องนะ
ครับครับครับ แมนขึ้น แมนอุบาท
แล้วถึงยังเมียไหมเนาะ
ฮะ
ว่าเมียนั้นเคยมีไหมเนาะ
เคยมีกับแต่ว่าเลิกกันแล้ว
เคยได้แล้วแต่ว่านะ
ครับ
เมียนั้นเคยได้แล้วนะ